ครูเจี๊ยบฮอนพิษปิณะน,นะคะนักธุรกิจสิวิไลระดับทูสตานั่นเองนะคะก็เจี๊ยบนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแม่บ้านนะคะและอยากมองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มนะคะเพราะมองว่าการเป็นแม่บ้านเนี่ยสามีนะคะเป็นคนที่หารายได้เข้าบ้านทางเดียวเนาะเป็นเหมือนหลอดไฟดวงเดียวนะคะถ้าหลอดไฟหนึ่งดวงดับไปแล้วเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ยมันยังมีหลอดไฟดวงอื่นๆอยู่ใช่ไหมคะแต่ในชีวิตจริงคนเราเนี่ยเราถ้าคนที่หาไรายได้เข้าบ้านน่ะคนหาไรายได้หลักอะคะ่ะไม่อยู่แล้วเนี่ยครอบครัวจะอยู่ยังไงคนข้างหลังจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะเจียบก็เลยมองเห็นตรงนี้นะคะเลยมองหาธุรกิจทํานะคะแต่ว่า สามีเนี่ยเขาก็ออกปากว่าถ้าไปทํางานประจำนะคะที่ต้องตอบบัตรเข้างานวันละ7จ็ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่ทำนะคะเขาต้องการให้เราเป็นแม่บ้านดูแลลูกและตัวเขานะคะเพราะฉะนั้นงานที่จะตอบโจทย์เจี๊ยบนั่นก็คืองานที่เป็นงานอิสระนะคะซึ่งเจี๊ยบทํามาหลายอาชีพมากๆเลยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมธุรกิจเกี่ยวกับประเภทอา,อาหารเสริมวิตามินสกินแคร์นะคะ ก็จะอยู่ในโหมดของนักขายค่ะคือเราจะต้องทำยอดวิ่งทำยอดในแต่ละเดือนให้ได้ตามเป้านะคะตามโมเดลธุรกิจของบริษัทนั้น,น,นเมื่อเราขยันมากเราทำมากเราก็ได้มากนะคะแต่จุดที่เจยบมองเห็นนั่นก็คือว่าเป้าเป้าหมายที่เจบต้องการคือการมีรายได้แต่จะต้องเป็นรายได้ที่เป็นรายได้แบบแพาสซีฟนะคะนั่นหมายความว่า เจี๊ยบสร้างหรือทําไปในสักระยะหนึ่งน่ะเจี๊ยบต้องหยุดได้ค่ะแต่งานที่ผ่านมานะคะธุรกิจที่ผ่านมาที่ทํามาเนี่ยรายได้ดีค่ะเจี๊ยบประสบความสําเร็จในในในแบรนด,แรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะก็มีรายได้6หลกักมีรถยุโรปป้ายแดงขับนะคะได้รับการประกาศเกียรติคุณเนาะได้ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศไปมาหลายประเทศมากๆเลยนะคะแต่แต่เจี๊ยบมองเห็นว่าตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์เจี๊ยบในเรื่องของ passive income หมายความว่าเจีย๊ยบจะต้องทําต่อไปเรื่อยๆจะต้องทํายอดวิ่งทํายอดต่อไปเรื่อยๆนะคะองค์กรที่เราสร้างไว้นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้เติบโตนะคะคนที่มีทักษะการขายก็ทําได้ก็อยู่รอดก็มีไรายได้แต่คนที่ไม่ได้มีทักษะเลยเนี่ยเขาก็จะอยู่รอดยากนะคะเจียมมองว่ามันเป็นการทำธุรกิจที่ส่งต่อได้ยากนั่นเองนะคะมันเป็นอ่าเขาเรียกว่า สกิลเฉพาะตัวนะคะเจบก็เลยมองหาธุรกิจหรืองานอะไรที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของเจบจะต้องสร้างเสร็จแล้วหยุดทำไรายได้จะต้องมาหยุดนั่นคือรายได้แบบพสซีฟนะคะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือคนที่เจบชวนมาทำธุรกิจด้วยนะคะคอนเน็ชันที่เจบมีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักคนรอบข้างนะคะญาติพี่น้องที่เจบชวนเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยมาจอยด้วยเนี่ย เขาจะต้องมีรายได้ไปกับเราเขาจะต้องเติบโตไปกับเราด้วยได้รับผลลัพธ์เหมือนที่เราได้ด้วยซึ่งมันมองหาแล้วเนี่ยมันมันหายากมากนะคะในโลกธุรกิจเนาะก็มาเจอไลฟ์นะคะไลฟ์ของครูเล็กวัสนานุแทนนั่นเองนะคะต้องขอบคุณครูเล็กนะคะที่เป็นที่ปรึกษาให้ครูเจีย๊ยบเปิดโอกาสให้ครูเจี๊ได้รู้จักกับธุรกิจสิวิไล์นั่นเองนะคะซึ่งพอเจ๊บนะคะ ได้เข้ามาสู่ธุรกิจสิวิไลแล้วเนี่ยมาศึกษาโมเดลธุรกิจแผนการจ่ายเป็นยังไงนะคะและเ,เขาเรียกว,ว่าระบบหลังบ้านเป็นยังไงระบบการเทรนนิ่งเป็นยังไงรูปแบบบริษัทเป็นเป็นแบบไหนนะ,ะและหัวใจของการมีไรายได้แบบพสซีฟซึ่งเจ๊พดบพบแล้วว่าหัวใจมันอยู่ที่การซื้อซ้ำค่ะผู้บริโภคจะต้องมีการซื้อซ้ำจริงๆนะคะซึ่งเจ๊บมาเห็นโมเดลของสิวิไลแล้วเนี่ย สุดยอดมากๆเลยค่ะเป็นระบบที่ออกแบบมาให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำเองอัตโนมัติก็เลยปิ๊งมากกับโมเดลของสีวิไลนะคะก็เข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ตอนนี้นะคะเจี๊ยบทำมาประมาณ1ปีเต็มนะคะก็ประสบความสำเร็จอยู่ในระดับนักธุรกิจสีวิไลระดับทูสตาค่ะก็รับรายได้5 6ถึงหหลักต่อเดือนแล้วนะคะเพราะว่า ที่นี่มีระบบมีโมเดลที่สามารถทำให้ลูกค้าหรือทีมงานหรือคนที่เจ็บชวนเข้ามาสู่ธุรกิจสีวิไลชวนเขามาจอยธุรกิจเนี่ยทุกคนแฮปปี้นะคะทุกคนก็เป็นทั้งนะคะนักช็อปเป็นผู้บริโภคนะและเป็นนักขยายได้ด้วยและสามารถลงทุนเป็นนักลงทุนได้ด้วยนะคะใช้เงินทำงานได้ด้วยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆน,นะคะทุกคนชาวไทยและต่างประเทศด้วยนะคะเข้ามาศึกษาโมเดลธุรกิจของสีวิไลดูนะคะว่ามันตอบโจทย์ยังไงนะคะตัวเจี๊ยบเองเนี่ยคอนเฟิร์มเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆเลยเหมาะมากๆนะคะกับทุกงานทุกสาขาอาชีพเลยคนที่นะคะมีเป้าหมายอยากมีรายได้ passive income อยากประสบความสำเร็จมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมีทั้งเงิน มีทั้งเวลานะคะและมีเวลาดูแลสุขภาพดูแลครอบครัวด้วยเจี๊ยบมองว่าโมเดลสีวไลนนี่แหละค่ะตอบโจทย์มากๆเลยใครที่ไม่เคยรู้เรื่องออนไลน์มาก่อนเลยก็สามารถทำได้คอนเฟิร์มค่ะ